นี่ครับ วันนี้แม่ยองทำอาหารเปียกให้แมวเหมียวกันครับผมแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่พี่ดำชอบครับผมเพราะว่าพี่ดำกินยากมาก แล้วก็
เออเขากินด้วย
อาหารเปียกที่เราซื้อพี่ดำก็ไม่ค่อยกินวันนี้น้องภูมิใจมากเลย
เอออันนี้ก็กินนะ โอ้
พี่ดำกินนี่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 
เออ
นี่
พี่หมดแล้วอ่ะ
กินกันหมดเกลี้ยงเลยครับผมอร่อย
ดู
เดี๋ยว
พี่กินหมดเกลี้ยงไง
<laughs> กินหมดเลยกินเนี่ยพี่ดำเนี่ยเทสให้พี่ดำกินดูก่อนพี่ดำบอกอร่อย
ใส่ผัก
อร่อยครับกินกันทุกตัวเลยครับผมนี่มาดูน้องน้อย
โอ้โห เอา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 
น้องน้อยก็กินนะครับผมนี่
เอาตีมาแย่งพี่หน่อยทำไมอ่ะ
ติมแย่งพี่น้อย
ติมกินติมกินอิ่มแล้ว
ติมแย่งพี่น้อยพี่น้อยกินนะลูกกิน
ให้พี่น้อยกินให้พี่น้อยกินลูกน้อยกินลูก
ให้พี่น้อยกิน
อ่ะ อืม
ให้พี่น้อยกินอ้าวพี่อ้วนก็กินหมดครับผมนี่หมดเกลี้ยงแล้ว
หมดแล้ว
นะพี่น้อยพี่น้อยไหม <laughs> ยังลังเล
พี่ว่า เขาจะกิน
เดี๋ยวพี่น้อยตีไม่เอาลูก พี่น้อยยังเกรงใจอยู่พี่น้อยยังไม่กินอยู่กินกันแล้วนะครับผม
เออให้พี่น้อยกิน
เดี๋ยวเราเที่ยวหลังเราจะทำคลิปทำอาหารเปียกให้เพื่อนๆได้ชมครับผมวันนี้ก็เอาเซิร์ฟๆมาให้ดูก่อนใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
ใช่วันนี้เซิร์ฟๆมาให้ดูก่อน
เมื่อครั้งที่แล้วก็ทำแต่ว่ายังไม่ประสบผลสำเร็จแต่วันเนี้ยประสบผลสำเร็จแล้ว
เนาะ ยัง <laughs> น้องกินทุกตัวเลย
น้องกินแต่ว่าเราเมื่อตอนแรกที่ทำอะคือเอาอะไรอะ ที่ไอเป็นกระป๋องอะเอามาให้น้องแต่น้องมันไม่ได้กินไง
เดี๋ยวเที่ยวหลังเราจะทำคลิปวิธีการทำอาหารเปียกให้น้องแมวเหมียวนะครับผม
เออกินหมดเลย
วันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามรับชมช่องแมวยิ้มวันนี้บ๊ายบายครับ
ดีค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย